และมาปรากฏชื่อในพื้นที่จังหวัดหนองคายอีกครั้ง ก็คือยุคของพระเจ้าอนุวงศ์ขึ้นครองนครเวียงจันทร์ได้แข่งข้อกับสยามในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ทำให้รัชกาลที่สามโปรดให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเศรษฐ์เป็นแม่ทัพหลวง พระยาราชสุภาวดี สิงห์ สิงหเสนี เป็นแม่ทัพหน้าไปปราบเวียงจันทร์โดยตั้งทัพที่เมืองพรานพร้าว เจ้าอนุวงศ์สู้ไม่ได้ก็หนีไปขอความช่วยเหลือกับยวน แม่ทัพใหญ่จึงส่งทหารเข้าไปเผาเวียงจันทร์เหลือไว้แต่วัด เมื่อเหตุการณ์สงบจึงยกทัพกลับกรุงเทพ และให้พระยาราชสุภาวดีตั้งทัพติดตามตัวเจ้าอนุวงศ์ที่ค่ายพรานพร้าว และพระยาราชสุภาวดีได้สู้รบกับเจ้าอนุวงศ์อยู่หลายครั้ง ก็สามารถจับเจ้าอนุวงศ์ได้สำเร็จ และนำตัวไปสำเร็จโทษที่กรุงเทพ เมื่อการปราบเจ้าอนุวงศ์เสร็จ รัชกาลที่สามได้โปรดเกล้าให้ยกเลิกประเทศราชเวียงจันทร์และกวาดต้อนผู้คนจากฝั่งซ้าย